สวัสดีค่ะ คุณกำลังมองหาคอนโดที่อยู่ใกล้กับย่านธุรกิจเชียงใหม่ คอนโดที่อยู่ใกล้ร้านกาแฟ ร้านอาหาร โรงพยาบาล ธนาคาร และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ กันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะ นุ่นพาทุกท่านมาอยู่ที่คอนโด One Plus Business Park ค่ะ ซึ่งคอนโดนี้นะคะตั้งอยู่ใจกลางของเชียงใหม่ Business Park และก็ยังอยู่ใกล้กับถนนหลักอย่างถนนดอยสะเก็ด ถนนเชียงใหม่ลำปาง คอนโดนี้นะคะมีขนาด 31.58 ตารางเมตรค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นร่วมสมัยค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมห้อง นุ่นอยากจะให้ทุกท่านดูจนจบคลิปวิดีโอเลยนะคะ เพราะว่าตอนท้ายของวิดีโอ นุ่นจะพาทุกท่านไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกของคอนโด One Plus Business Park แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในเชียงใหม่ Business Park ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่โซนพักผ่อนกันเลยนะคะ จุดที่นุ่นนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นที่นั่งแบบ 2 ที่นั่งซึ่งดูน่านั่งมากๆเลย นอกจากจะใช้เป็นที่นั่งดูทีวีแล้วก็ยังสามารถที่จะนั่งชมวิวของภูเขาแล้วก็วิวต่างๆ ได้จากมุมนี้ค่ะ และเนื่องจากว่าห้องนี้นะคะเป็นห้องมุม ดังนั้นจะมีหน้าต่างบานใหญ่แบบ 2 บานค่ะ ในส่วนของผ้าม่านนะคะ จะมีม่านแบบโปร่ง ซึ่งสามารถที่จะเปิดรับแสงธรรมชาติได้ หรือจะเป็นม่านแบบที่สามารถกันแสงแล้วก็กันแดดได้ ซึ่งวัสดุมีคุณภาพมากๆเลยล่ะค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งเป็นแบบ 2 ที่นั่งนะคะ โต๊ะก็เป็นโต๊ะแบบไม้ค่ะว่าปูทับด้วยกระจกแบบใสทำให้โต๊ะทานข้าวดูสวยหรูหราขึ้นค่ะ และก็ยังมีกระจกบานใหญ่ที่มาพร้อมกับผ้าม่านที่คุณภาพเหมือนกันกับห้องพักผ่อนค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็เป็นแบบเคาน์เตอร์ built-in ค่ะ ซึ่งเคาน์เตอร์เป็นสีดำแล้วก็ชั้นเก็บของนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการติดตั้งระบบน้ำเสียแล้วก็น้ำดีสำหรับใส่เครื่องซักผ้าด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะ ค่อนข้างกว้างทีเดียวนะคะ กระเบื้องห้องน้ำก็เป็นสีโทนขาวๆค่ะ และก็ยังมีประตูกระจกใสนะคะ ที่กั้นระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งค่ะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่นุ่นไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ wallpaper ค่ะ ห้องชุดห้องนี้ตกแต่งด้วย wallpaper ทั้งหมดเลยนะคะ และ wallpaper ก็สวยมากๆเลย การติดตั้ง wallpaper ฝีมือปราณีตมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่านุ่นเห็นห้องชุดหลายห้องที่ติดตั้ง wallpaper แต่ว่าฝีมือการติดตั้งไม่สวยเท่ากับห้องนี้เลยค่ะ อยากให้ทุกท่านมาเห็นจริงๆค่ะ และห้องนอนนะคะก็จะมีประตูกระจกสไลด์ ที่เป็นแบบ3บานพับนะคะ ซึ่งท่านใดที่ไม่ชอบแสง ก็สามารถที่จะติดตั้งม่านได้ แต่ว่านุ่นคิดว่าการปิดม่านจากตรงโซนพักผ่อนแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ และห้องนอนก็เป็นโทน ค่อนข้างเขาเรียกอะคือมันโมเดิร์นมากๆเลยอะค่ะ ชอบผ้าปูที่นอนมากเลย และจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ บนหัวเตียง อันนี้เป็นวอลเปเปอร์ค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ และอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่นุ่นชื่นชอบก็คือตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะ สร้างแบบ อยู่ด้านหลังของระเบียงอะค่ะ ซึ่งเวลาที่เราเดินเข้ามาในห้องนอน เราจะมองไม่เห็นตู้เสื้อผ้าเลย เป็นการออกแบบที่ดูลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะ และห้องนอนนะคะ ก็มีประตูกระจกบานใหญ่นะคะ ที่เชื่อมไปตรงระเบียง ซึ่งจะใช้เป็นที่ตากผ้า หรือว่ายืนรับลมชมวิวได้จากมุมนี้ แล้วก็ได้ติดตั้งมุ้งลวดกันนกพิราบไว้เรียบร้อยค่ะ คอนโด วันพลัส บิสสิเนส ปาร์ค นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง การเข้าออกตึกสแกนนิ้วมือค่ะ และคอนโดนี้นะคะ ก็ยังอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ร้านกาแฟ ร้านอาหาร โรงเรียนวชิรวิทย์ ร้าน B Quick Big C Extra ร้านทำผม คลินิกความงาม และอื่นๆอีกมากมายที่นุ่นไม่สามารถที่จะเอ่ยจบในคลิปนี้ ยังไงก็แล้วแต่หากท่านใดนะคะ ที่ต้องการชมห้องสามารถโทรหานุ่นได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะ และสามารถแชร์หรือว่าพูดคุยกับเราได้ทางคอมเมนต์ข้างล่างค่ะ นุ่นขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากเราค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ